ขึ้นบ้าน10แล้วใช้สูตรอะไรทำ3ดาวดี เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับเพราะผมแก้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารับชมสูตรทำ3ดาวบ้าน10ในปี 2020 คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่แก้วกล้าครับยกย่องให้เป็นสูตรที่ดีที่สุดของเราเลยนะครับผมเองใช้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็จะเอามาฝากกัน สูตรที่เราใช้นะครับหลายคนอาจจะเคยชมมาแล้วนะครับผมอยากจะทำอีกครั้งเพราะว่าก็มีหลายคนครับที่เพิ่งขึ้นบ้าน10มาแล้วก็ช่วงนี้นะครับจะมีแคนบอริกมาคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีสูตรที่จะเอาไปตีวอร์ดีกก็สามารถที่จะรับชมสูตรนี้และนำไปใช้ได้เลยมาเช็คฐานกันก่อนครับว่าเราใช้อะไรบ้างฐานที่เราใช้นะครับใช้เป็นโกเลม2ตัวแม่มด10ตัวและปาหิน10ตัวคือต้องจัดแบบนี้เลยนะครับส่วนน้ำยาที่ใช้นะครับจะใช้เป็นน้ำยาเพิ่มเลือด1ขวดน้ำยาบ้า2ขวดน้ำยากระโดด1ขวดแช่แข็ง2ขวดและน้ำยาพิษ1ขวดคิงควีนไปครบเลยฐานแคนครับให้ขอเป็นยักษ์1ตัวปาหิน5ตัวน้ำยาแช่แข็ง1ขวดแล้วรถเจาะกำแพงถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สามารถที่ทำการขอรถเจาะกำแพงได้ครับให้เอาน้ำยาบ้าออกไป1ขวดและใส่เป็นน้ำยากระโดด2ขวดก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันเลย ก็พอที่จะโจมตีได้นะครับแต่ทางที่ดีนะครับถ้าจะตีวอร์ดีกผมแนะนำนะครับให้ขอถังแคนอย่างน้อยๆนะครับได้ปาหินเลเวล3เลเวล4ก็ยังดีนะครับยังดีกว่าที่เราไปแบบไม่มีถังแคนเลยมันจะยากนิดนึงโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีกัน สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่วางแผนนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับจำการซื้อบัตรทองคำเพราะว่ามันก็จะถึงวันที่1แล้วเนาะบัตรทองคำซีซั่นใหม่นะครับก็จะมาขายใครที่ยังไม่ได้รับของรางวัลนะครับที่อยู่ใน Go Pass นะครับหรือว่า season challenge นะครับสามารถที่จะเข้าไปรับกันได้เลยนะครับผมยังไม่ได้รับอันนี้ก็จะเข้าไปรับกันนะครับหรือเวลาอีก2วัน23ชั่วโมงนะครับมันจะหมดเวลานะครับถ้าว่าเราไม่ได้รับนะครับของรางวัลนั้นจะไม่ถูกเก็บเข้านะครับมันจะหายไปเลยเราต้องมารับก่อนที่จะหมดเวลานั่นเองผมเองก็จะแนะนำนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่จะทำการเติม Go Pass นะครับหรือว่าเติมแพ็กเกจในเกม Clash of Clans สามารถทำการสนับสนุนแก้วกล้าได้นะครับเพียงแค่กดไปที่การตั้งค่าครับเลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับจะมีแถบเมนูบูบูซ่าครับให้คุณผู้ชมกดใส่รหัสนะครับแล้วก็กรอกรหัส KLAWKLA นะครับจากนั้นกดใส่ส่งรหัสครับก็จะเป็นการสนับสนุนเรานะครับสามารถที่จะสนับสนุนผมได้นะครับโค้ดนี้จะมีระยะเวลา7วันนะครับถ้าครบ7วันแล้วมันจะหายไปผมจะนำเงินที่ได้ครับไปพัฒนาช่องให้ดีขึ้นไปโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ทำการใช้โค้ดแคลก้าใครยังไม่ใช้ก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้านเลเวล10นะครับที่ผมอยากจะโจมตีให้ชมกันการโจมตีนะครับจะเข้ายังไงให้ดูนะครับว่าเราจะเจาะเข้าไปยังไงได้บ้างคือเราจะเจาะเข้าไปตรงกลางเลยก็ทำการใช้รถเจาะกำแพงเจาะเข้าไปด้านใน ก่อนอื่นเลยก็วางแผนดูนะครับว่าปราสาทแคนอยู่ด้านไหน อาจจะเข้าทางปราสาทแคน สมมติว่าปราสาทแคนนะครับอยู่ด้านซ้ายมือมันอยู่ด้านซ้ายมือบนอย่างนี้ เราก็จะเข้าจากด้านซ้ายมือบนก็ได้ ผมจะเข้าทางปราสาทแคนละกัน บางคนอาจจะพิจารณานะครับจากการที่ป้อมอิฟโนครับตั้งอยู่ตรงไหน อยากโจมตีป้อมอิฟโนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะทำการเข้าด้านซ้ายมือ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับรถจากกำแพงของเราอาจจะถูกป้อมอิฟโนดูดเลือดนะครับแล้วก็พังลงไปได้ ฉะนั้นต้องทำการใช้น้ำยาแช่แข็งแช่ไปที่ป้อมอิฟโนด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยให้ทำการใช้โกเลมลงไป 2 ตัว ปล่อยรถจากกำแพงลงไป ปล่อยแม่มดนะครับกวาดเป็นหน้ากระดานเลย และปล่อยปาหินลงไปเป็นหน้ากระดาน จากนั้นทำการปล่อยคิงควีนลงไป รถจากกำแพงของเราก็จะเข้าไปนะครับ เราสามารถทำการใช้น้ำยาบ้านลงไปได้1ขวดเลย ก็ทำการใช้น้ำยาพิษลงไปที่ฐานแคนครับ แล้วก็ทำการแช่แข็งไปที่ป้อมเอ็กโบและป้อมอิฟโนนั่นเอง รถจากกำแพงของเราก็จะเข้าไปด้านใน ก็จะทำการโจมตีด้านในได้นะครับ ผมจะทำการใช้น้ำยาบ้านครับเมื่อรถจากกำแพงไปถึงบ้านครับ และทำการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไป แช่แข็งไปที่ป้อมอิฟโนและป้อมหอคอยระเบิดด้านขวามือ จากนั้นนะครับทางเราก็จะเข้าไปด้านซ้ายมือนะครับปาหินจะตายลงไปแล้วนะครับ เราไม่มีน้ำยาเพิ่มเลือด จากนั้นนะครับผมเองจะใช้น้ำยากระโดดลงไปตรงนี้เลย เพื่อที่จะให้ทางเรานะครับกระโดดเข้าไปด้านล่างนั่นเอง จะเห็นว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่โคตรโหดครับบอกเลยว่าโคตรโหดครับใครที่ยังไม่เคยลองยังไม่เคยเล่นนะครับลองเอาไปเล่นดูนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะติดอกติดใจนะครับมันทำสามดาวได้ดีมากๆเลย หลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสูตรนี้โหดจริงๆ แต่ผมมีข้อเตือนอย่างหนึ่งนะครับก็คือสูตรนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะใช้น้ำดำค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่เหมาะกับการเอาไปปล้นนะครับอาจจะเหมาะแค่เอาไปวอร์ครับเพราะว่ามันใช้น้ำดำผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจบเกมนะครับจะพาไปดูว่าใช้น้ำดำเท่าไหร่นะครับ ก็จากการโจมตีเข้าไปนะครับด้านขวามือก็จะโจมตีได้3ดาว 100% เต็ม คือได้มาง่ายมากๆเลยนะครับไม้นี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเราใช้เท่าไหร่นะครับ โอเคมีการเตือนนะครับให้เราทำความท้าทายในโกพาร์นะครับซึ่งสูตรที่เราใช้นะครับจะใช้น้ำม่วงครับอยู่เพียงแค่ 114,500 นะครับส่วนน้ำดำนะครับใช้อยู่ที่ 3,690 หน่วย ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมในไม้ที่ 2 กันต่อเลย มาชมการโจมตีไม้ที่ 2 กันต่อนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือดูว่าคิงและควีนอยู่ด้านไหน สมมุติว่าคิงนะครับอยู่ด้านขวามือควีนอยู่ด้านขวามือนะครับเราอาจจะเข้าด้านนั้นก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าผมพูดถึงดูที่คิงควีนครับเราอาจจะเข้าด้านขวามือซ้ายมือนะครับก็ได้เหมือนกัน ซึ่งป้อมอิฟโรนะครับก็จะอยู่ด้านขวามือด้วย ฉะนั้นนะครับถ้าเราจะเจาะเข้าไป เราเริ่มเจาะทางด้านขวามือนะครับยัดเข้ามาประมาณตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับลงไปได้เลย ผมก็จะทำการใช้โกเลมที่มีลงไปก่อน2ตัวเหมือนเดิม พอป้อมปืนใหญ่และป้อมหอคอยระเบิดโจมตีมานะครับเราก็ปล่อยรถจากกำแพงลงไป ปล่อยแม่มดนะครับลงไปเป็นหน้ากระดานเลย ปล่อยปาหินลงไปนะครับและทำการใช้คิงควีนลงไปทางเราก็จะเข้าไปด้านในนะครับให้ทำการใช้น้ำยาบ้านที่มีนะครับลงไป1ขวดเลย จากนั้นนะครับรถเจาะกำแพงของเรานะครับจะเข้าไปดูเหมือนว่าจะมีถังแคนครับเป็นทางฝั่งของ ธนูนะครับเยอะมากเลยนะครับผมการใช้แมวเพิ่มเลือดลงไปก่อนนะครับเพราะว่าฐานหลายตัวได้รับความเสียหายนะครับแช่แข็งไปที่ป้อมด้านขวามือนะครับแล้วก็ด้านล่างครับแช่ให้ได้หลายๆป้อมเลยนะครับจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยจากนั้นก็ทำการใช้น้ำมันกระโดดที่มีลงไปด้านล่างเลย แล้วก็จะแช่ไปด้านขวามือนั่นเอง นี่ก็เป็นการโจมตีนะครับเราเข้าได้หลากหลายเลยนะครับสูตรนี้จะดูว่าจะเข้าทางด้านซ้ายด้านขวานะครับก็ลองดูว่าด้านไหนนะครับมันคุ้มกว่ากันและแคนบอรีนครับข้อดีก็คือเราสามารถที่จะวางแผนก่อนได้เข้าไปเลือกบ้านที่สนใจนะครับบ้านไหนคิดว่าง่ายนะครับก็ลองเลือกดูนะครับหรือว่าบ้านไหนที่เราคิดว่าโจมตีไหวก็ให้เอาบ้านนั้นนะครับเราสามารถที่จะวางแผนก่อนได้และสามารถที่จะลงตามแผนได้เลยแล้วก็ผมอยากจะแนะนำนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่ามีน้ำดำเหลือนะครับควรจะไปฝึกก่อนครับการปล้นสูตรนี้ บางทีนะครับเราอาจจะไม่คาดคิดนะครับว่าเหตุการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับเราอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราเล่นเราวางแผนที่จะเข้าด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเล่นจริงๆครับมันอาจจะไปด้านซ้ายเราก็ต้องทำการปรับเปลี่ยนหน้างานครับเปลี่ยนใจหน้างานนะครับไม่สามารถที่จะเล่นได้เหมือนเดิมตลอดไปคือถ้าเราแก้ไขสถานการณ์เก่งครับเราก็จะมีโอกาสทำสามดาวได้สูงมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นไปตามแผนครับคือเข้ามานะครับแต่ก็มีบางส่วนครับที่ไปด้านซ้ายมืออันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมพยายามที่เลือกบ้านที่ค่อนข้างโหดแล้วนะครับมันหาค่อนข้างยากช่วงที่ผมอยู่นะครับอยู่ไม่สูงมากนะครับอยู่ประมาณ 3,000 นิดๆนะครับก็เลยเจอบ้านที่ไม่ยากเท่าไหร่ต้องขึ้นถ้วยไปสูงกว่านี้นะครับอาจจะเป็นประมาณ 3,500 3,600 อาจจะเจอที่แข็งกว่านี้นั่นเอง แต่คุณผู้ชมก็ลองเล่นกันได้นะครับกับสูตรนี้ใครที่จะดันถ้วยนะครับสูตรนี้ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวก็เรียบร้อยนะครับจบมาได้ไป3ดาว 100% เต็มเดี๋ยวเราครับไปชมไม้สุดท้ายของวันนี้กันนะครับว่าผมเองจะตียังไงนะครับให้ได้3ดาวเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย มาชมการโจมตีไม้สุดท้ายของวันนี้กันดีกว่าครับมาดูกันว่าเราจะเจาะยังไงดีถ้าเป็นอย่างนี้นะครับจะเข้ายังไงดีท่านผู้ชมดูนะครับจะเห็นว่าปราสาทแคนอยู่ด้านซ้ายมือป้อมอินฟโรนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ1ป้อมด้านขวามือ1ป้อมด้านบนมี queen ด้านล่างมี king ครับแบบนี้อาจจะเข้าด้านล่างซ้ายก็ได้หรือจะเลือกเป็นด้านล่างขวาก็ได้ครับก็เข้าได้หมดเลยผมก็จะเข้าล่างซ้ายครับก็ทำการใช้โกเลมลงไปก่อนผมจะปล่อยห่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการใช้รถเจาะกำแพงลงไปปล่อยแม่มดลงไปนะครับเจอบ้านที่เป็นป้อมอินฟโร5เส้นนะครับก็จะไม่ยากเท่าไหร่มันค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ารถเจาะกำแพงของเราจะไม่ถูกดูดเลือดนั่นเองเจอฐานแคนครับเป็นมังกรไฟฟ้าครับผมเคยทำสูตรนี้ไปนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าเจอมังกรไฟฟ้าก็จบนะครับมาดูกันว่าไม้นี้จะจบหรือไม่ ทางเราเข้าไปนะครับผมเองจะทำการใช้น้ำยาบ้านอีกหนึ่งครั้งครับลงไปตรงนี้เลยแล้วก็ทำการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดที่มีลงไปนะครับให้กับรถเจาะกำแพงครับเพื่อที่จะปล่อยฐานออกมานั่นเองและทำการใช้น้ำยากระโดดลงไปด้านขวามือแช่แข็งไปที่ป้อมอิฟโรนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับแช่ไปหมดเลยโอเคนะทำการใช้ skill มาลิกเทลดาสเข้าไป queen ของเราก็จะเข้าไป คือหลายคนนะครับก็กลัวนะครับว่าเวลาจะฐานแคนครับจะรับมือไม่ได้ จะสู้ไม่ได้นะครับสูตรนี้นะครับเราใช้ทั้งควีนและแม่มดนะครับสามารถทำการโจมตีอากาศได้ ไม่ว่าจะเป็นมังกรไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นบอลลูนครับสามารถทำการโจมตีได้หมดเลย ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าจะโจมตีไม่ได้สูตรนี้นะครับรับประกัน 3 ดาวแน่นอน โอเคนะครับทำการโจมตีเข้าไปด้านซ้ายมือนะครับมีเป็นป้อมปืนใหญ่เดี๋ยวควีนทำการโจมตีเข้าไปนะครับถ้าควีนไม่ตายลงไปก่อน ก็จะตายพอดีนะครับและด้านขวามือนะครับก็จะมีเป็นป้อมปืนใหญ่2ป้อมและป้อมพูนะครับซึ่งป้อมพูโจมตีทางภาคพื้นดินไม่ได้นั่นเอง ก็จะทำการโจมตีเข้าไปสูตรนี้นะครับดีจริงๆเลยนะครับผมไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะครับถ้าไม่รู้จะใช้สูตรอะไรนะครับลองมาใช้สูตรนี้นะครับทำการตีวอลทำการตีวอลดีครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่พลาด3ดาวแน่นอน ลองกะดูให้ดีนะครับว่าจะเข้าด้านไหนแล้วก็ลุยเข้าไปเลย รับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่พลาด3ดาวสำหรับวันนี้ผมแก้วกล้าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ